เฮ้ยยากจังเลยทำยังไงดีนะ ยากอะไรอย่างนี้เนี่ย
ทำไรอยู่อะ
ฮึ ทำโจทย์อยู่ดิดูดิอาจารย์สั่งมาเนี่ยโอ้โห
ไหนเอามาดูดิ
เอาไปดิ ไม่ไหวไม่ไหวตายตายตายอย่างนี้ตายแน่
แป๊บหนึ่งไหนนะไหนนะ อืม อืม
ๆได้ยัง
คิดออกแล้ว อ่ะเอาคืนไป
แล้วสรุปมันทำไงอ่ะ
ลองใช้ตัวคูณลากรานจ์ดูสิ
ว้าว
ในการแก้โจทย์ปัญหา บางครั้งเรามีเงื่อนไขกำหนดเป็นฟังก์ชันหลายตัวแปร แต่เราไม่สามารถจัดรูปตัวแปรได้ชัดเจน เราจึงต้องใช้วิธีซึ่งเรียกว่าระเบียบวิธีของตัวคูณลากรานจ์ วิธีของตัวคูณลากรานจ์ก็คือ เมื่อเราต้องการหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันใด ๆ ภายใต้เงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ เราจะสมมุติตัวแปรใหม่ขึ้นมา จากนั้นทำการสร้างฟังก์ชันใหม่ที่รวมตัวแปรทั้งหมด รวมถึงตัวแปรใหม่ด้วย จากนั้นเราจะมาหาจุดวิกฤต เพื่อนำแต่ละสมการมาใช้ในการแก้โจทย์นั่นเอง
แล้วมันต่างกับวิธีทั่วไปยังไงอ่ะ
ไหนเอาวิธีทั่วไปมาดูดิ
อ๋อ
เดี๋ยวรู้เลย
การหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มากที่สุดในทรงกลมรัศมี r เนื่องจากทรงกลมมีแกน x แกน y และแกน z เป็นแกนสมมาตร ซึ่งสามารถแบ่งทรงกลมออกเป็น 8 ส่วนที่มีปริมาตรเท่ากัน แล้วจึงพิจารณาเฉพาะออกแตนต์ที่ 1 นั่นคือ x y z มากกว่า 0 กำหนดให้ u เป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีค่าเท่ากับ x y z เป็นฟังก์ชัน f เล็ก โดยมีเงื่อนไข phi เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองลบ r กำลังสองเท่ากับ 0 จากตัวคูณลากรานจ์จึงสร้างฟังก์ชันใหม่ โดยให้ f ใหญ่ เท่ากับ f เล็กบวกแลมดาฟี จากนั้นจึงหาจุดวิกฤตของ f ใหญ่ f ใหญ่ sub x เท่ากับ 0 f ใหญ่ sub y เท่ากับ 0 f ใหญ่ sub z เท่ากับ 0 และ f ใหญ่ sub แลมดาเท่ากับ 0 จากนั้นจึงแก้สมการหาค่า x y z จากวิธีทำเราจะได้ x เท่ากับ r ส่วนรูท3 y เท่ากับ r ส่วนรูท3และ z เท่ากับ r ส่วนรูท3 สรุปได้ว่าในออกแตนท์ที่ 1 นี้ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ในทรงกลมคือ r กำลังสามส่วน3รูท3
มาเดี๋ยวเอาข้อต่อไปมาดูดีว่าแบบปกติทำยังไง เดี๋ยวต่อไปมาแน่โอ้โหง่ายกว่าแบบปกติเยอะรอดูเลย
การหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มากที่สุดในทรงกรวยรัศมี r เนื่องจากทรงกรวยมีแกน x และแกน y เป็นแกนสมมาตรซึ่งสามารถแบ่งทรงกรวยออกเป็น 4 ส่วนที่มีปริมาตรเท่าๆกัน แล้วพิจารณาควอดแรนต์ที่ 1 นั่นคือค่า x และค่า y มากกว่า 0 กำหนดให้ u เป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีค่าเท่ากับ x y z เป็นฟังก์ชัน f เล็ก โดยมีเงื่อนไข g เท่ากับ z ลบ 4r บวก 4 square root x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 0 จากตัวคูณลากรานจ์จึงสร้างฟังก์ชันใหม่ให้เป็นฟังก์ชัน f ใหญ่เท่ากับ f เล็กบวก lambda g จากนั้นจึงหาจุดวิกฤตของ f โดย f sub x เท่ากับ 0 f sub y เท่ากับ 0 f sub z เท่ากับ 0 และ f sub lambda เท่ากับ 0 จากนั้นจึงแก้สมการหาค่า x y z จากวิธีทำจะได้ x เท่ากับ square root 2ส่วน 3r y เท่ากับ square root 2ส่วน 3r และ z เท่ากับ4ส่วน 3r จึงสรุปได้ว่าในควอดแรนต์ที่ 1 นี้ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ในทรงกรวยคือ2ส่วน 3r ทั้งหมดกำลังสาม
เห็นไหมว่าหลังจากที่ลองใช้วิธีตัวคูณลากรานจ์แล้ว เราก็ได้คำตอบออกมาง่ายๆ simple simple ไม่จำเป็นต้องไปหาตัวแปรอื่นมาเพิ่มเยอะแยะเหมือนวิธีปกติ แล้วก็นี่เห็นไหม เราก็ได้คำตอบแล้วว่า ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมที่อยู่ในทรงกลมนั้น จะมากกว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมที่อยู่ในทรงกรวย เห็นไหมง่ายนิดเดียว โอ้โห ยากตรงไหนเนี่ย อาจารย์สั่งการบ้านง่ายขนาดนี้นี่ โอ้ชิวๆ easy easy แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าใครอยากลองหาวิธีการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆแบบนี้ ถ้าสนใจก็ลองมาเรียนวิชา Advanced Calculus กับเราได้ ที่ภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ รีบๆมาโรงเรียนกันก่อน sec เต็มนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน